สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่กับผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละ3คู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมฝากไปด้วยพักยก77ในช่องคอมเมนต์นะครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นจริงๆครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีไฮไลท์เป็นฟุตบอลยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกนะครับไปเริ่มที่ 5:45 ในกลุ่ม E ครับ LASK Linz จากออสเตรียครับจะเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลจากอังกฤษลินส์เนี่ยต้องเล่นรอบคัดเลือกมานะครับเกมล่าสุดบุกชนะกราเบนเฟือกในลีกมา 3-1 ครับแกนหลักก็มีฟลอเรียนเฟกเกอร์ตัวออสเตรียนะครับมารินยูบิซิตตัวโครแอตแล้วก็หน้าเป้าเป็นเอเลียสฮาเวลครับเจอกับลิเวอร์พูลเพิ่งจะบุกชนะวูฟ 3-1 ในเกมลีกนะครับรั้งอันดับ 3 ของศึกพรีเมียร์ลีกครับสภาพทีมถือว่ากลับมาค่อนข้างสมบูรณ์นะครับขาดแค่ตีอาโก้ครับดังนั้นเนี่ยถ้าดูการจัดทัพคล็อปน่าจะมีการ rotation นะครับผู้เล่นอย่างโกนาเต้ซีมิการ์ดตรงกลางอย่างบายเซติชวาตารุเอนโดฮาวิเอเลียตน่าจะได้ลงเล่นนะครับเช่นเดียวกับดาวินนูนเยสครับในขณะที่ทั้งสองทีมเนี่ยไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับก่อนเกมลิเวอร์พูลบุกมาเป็นต่อเยอะพอสมควรครับผมว่าไม่ว่าลิเวอร์พูลจัดชุดไหนลงเล่นครับก็เหนือกว่าลินส์แบบชัดเจนนะครับเอาง่ายๆเกมแบบนี้พวกตัวสำรองก็อยากโชว์ฟอร์มครับประตูแรกมาไวน่าจะไหลครับลิเวอร์พูลจะบุกมาชนะขาดถึง2ประตูได้เชียร์ลิเวอร์พูลนะครับ ขยับไปที่เวลาตี 2ตรงในกลุ่ม B ครับไบรตันจากอังกฤษจะเปิดบ้านเจอกับ AEK Athens จากกรีซไบรตันเนี่ยเพิ่งจะบุกไปชนะแมนยูมา 3-1 นะครับสภาพทีมโรเบโตเดอซาบี้ไม่มีฮูโลเอนซีโซครับทีเนี้ยถ้าเดาใจการจัดทัพผมว่าเดอซาบี้ก็น่าจะ rotation เหมือนกันนะครับเกมรับอย่างอดัมเวสเตอร์ตรงกลางเจมส์มิลเนอร์แนวรุกอันซูฟาติเจ้าเปโดพวกนี้หรือแม้กระทั่งอีวานเฟอร์กูสันนะครับก็เรียกความฟิตกลับมาน่าจะพร้อมลงเล่นคืนนี้นะครับในขณะที่เอเธนส์ก็ตกมาจากรอบคัดเลือกของแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับล่าสุดลงเล่นในเกมลีกเปิดบ้านเสมอกับโอลิมปิกอสมา 1-1 เลวี่กาเซียแนวรุกตัวเก่งเจ็บลงไม่ได้นะครับแกนหลักก็ซีเวนซูแบร์ตัวสวิตเซอร์แลนด์ครับมีเอเซเกลพอนเซ่แล้วก็เซคิโออาราวโจนะครับ2ตัวรุกอาร์เจนไตน์เป็นตัวทีเด็ดทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนก่อนเกมไบรตันเป็นต่อเยอะพอสมควรนะครับแต่ผมมองว่าการลงเล่นในเกมยุโรปเนี่ยมันไม่ง่ายเหมือนพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วประสบการณ์ไบรตันจะว่าไปแม่ในเกมยุโรปก็น้อยมากๆด้วยนะครับดังนั้นการที่จะยิง AEK Athens ขาดถึง2ลูกผมว่าไม่ง่ายครับวัดใจเอเธนทีมเยือนครับแพ้เต็มที่ไม่เกิน1ประตูนะครับ ปิดท้ายที่เวลาตี 2อีกคู่หนึ่งไปดูในกลุ่ม C ครับกลาสโกเรนเจอร์จากสกอตแลนด์จะเปิดบ้านเจอกับเรอัลเบติสจากสเปนเรนเจอร์เนี่ยตกมาจากการคัดแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเกมล่าสุดบุกชนะเซนต์จอห์นสโตนมา 2-0 นะครับตัวหลักๆท็อดแคนเวลกับซีเวนเดวิดเจ็บนะครับแกนหลักก็จอห์นลุนสแตมมีแซมแลมเมอร์ทอมรอเรนกองหน้าเป็นดานิโลกองหน้าบราซิลนะครับ ในขณะที่เรอัลเบติสของมานูเอลเปเยกรินีครับล่าสุดลงเล่นในเกมลีกบุกไปแพ้บาร์เซโลนามาเละถึง 0-5 นะครับแกนหลักอย่างวิลเลียมคาวาโยนาบิลเฟกีอันเดสกวาดาโดยังเจ็บนะครับดังนั้นเนี่ยแนวรุกจะนำโดยอิสโกลุยส์เอนริเก้ตัวบราซิลนะครับมีอโยเซ่เปเรสข้างหน้าเป็นวิลเลียนโคเซ่ครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนก่อนเกมเนี่ยเสมอไหนเสมอกันเลยนะครับแต่ว่าผมก็ยังชอบไปที่เบติสมากกว่าครับมองว่าเกรดบอลยังไงก็ดูดีกว่านะครับเทคนิคความสามารถเฉพาะตัวครับเรนเจอร์อาจจะได้ลูกหนักในบ้านแต่ว่าเกมนี้วัดใจเบติสดีกว่าครับผมมองว่าปิดประตูแพ้ไม่เสมอก็บุกชนะเลยนะครับสรุป3คู่ชอบไปที่ลิเวอร์พูล AEK Athens และเรอัลเบติสนะครับเหมือนเดิมนะครับฝากไปด้วยพักยก77แล้วก็อย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของไซด์ก้อยด้วยนะครับขอให้ทุกคนโชคดีในคืนนี้ครับสวัสดีครับ